สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะแต่ก่อนที่จะพยากรณ์ขอพูดอะไรนิดนึง <laughs> ทุกคนคงรู้แล้วขอบคุณมากๆสำหรับ หนึ่งแสน subscriber นะคะซึ่ง ดีใจมากๆแล้วก็ไม่คิดว่า จะได้เอาจริงก็คือแบบ คือทำมาสองปีใช่ป่ะคือตั้งเริ่มทำเริ่มทำตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวา ใช่ไหม สองพันสิบแปดนี่แหละนะคะ ไปปลายปีสองพันสิบแปดนะคะก็นับมาก็เป็นอ่ะสองพันสิบเก้าก็หนึ่งปีแล้วสองพันยี่สิบมันเป็นเบ็ดเสร็จสองปีคือแม่งไม่คิดเลยว่าจะได้สอง แสนซับอะนะ คือคิดไว้แค่แบบห้าห้าห้าหกปีเจ็ดหกเจ็ดแปดปีหรือเปล่า คือเราเป็นแค่คนธรรมดาคนคนหนึ่งนะคะก็ขอบคุณขอบคุณมากๆทุกคนจริงๆนะคะก็เงี้ยจะพยายามทำคลิปนะคะแล้วก็เอ่อ เอ่อทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะขอบคุณมาก <laughs> ดีใจ <laughs> ไม่ใช่ร้องไห้ โอเคมาเริ่มพยากรณ์กันเลยดีกว่านะคะ ขอดูนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้เลยนะโอเคทุกคนอ่ะมากันเลยค่ะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีเมษลัคนาเมษของคุณในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะคะมาดูกันอ่ะขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Queen of Cups เป็นภาวะของคุณที่คุณพยายามประคับประคองต้องเรียกอย่างนี้คุณพยายามประคับประคอง ประคับประคอง ประคับประคองสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้เอาไว้นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ อืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะ คุณเจอเหตุการณ์อะไรกันมาบ้างคะ King of Cups ค่ะ ภาวะของคนที่อารมณ์ อารมณ์ไม่แน่ไม่นอนด้วยใช่ไหมนะคะแต่ตอนแรกเขามาดีเลยนะคะในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะมันมีความสุขดีอยู่แต่อยู่ๆความสัมพันธ์เกิดเบื่อหน่ายเฉยชาอึดอัดไป Four of Swords นะสี่ดาบเนี่ยนะคะ อืมนะ มันมีภาวะของการทำสงครามเย็นใส่กันด้วยใช่ไหม Wheel of Fortune แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลง Seven of Wands เนี่ยพอเงียบกันไปแล้วมันเป็นจังหวะของดวงดาวหรืออะไรใดๆของชีวิตทั้งคู่คุณและเขามากระทบมันส่งผลกระทบหรือใดๆเรื่องของอารมณ์แล้วอยู่ๆคุณมีเรื่องบาดหมางกัน บาดหมางกันแล้วไม่เคลียร์กันแล้วไปแบก Ten of Wands Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้า คุณเจออะไรกันมาอีก เมษ King of Swords Knight of Swords สิ ความสัมพันธ์นี้มีข้อสงสัยว่ามีใครอยู่ในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเป็นรักซ้อนได้ในกรณีบางคนบางท่าน นะคะ ซึ่งปัญหานี้มันกลับเข้ามา มันกลับเข้ามาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้สามถ้วยด้วย สามถ้วย แต่สามถ้วยถ้าเป็นภาวะมาคู่กับ Knight of เอ่อ Knight of Swords เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ส่วนเกินเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ พวกคุณมีโอกาสที่จะกลับมาปรับจูนกันได้อยู่แล้ว ยังมีโอกาสปรับจูนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนทางคุณทางเขาซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่ก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสที่จะกลับมาปรับจูนกันได้ คุณมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ต้องคลิกกันอยู่ มีค่ะ มันมีโจทย์ที่พวกคุณยังต้องเคลียร์ต้องคลิกกันได้อยู่ นะคะ และสถานการณ์อีกใบหนึ่งของชาวเมษ นะคะ Three of Pentacles เนี่ยสามเหรียญกับสามถ้วย จริงๆมันยังพยุงตัวกันได้อยู่ น่าจะมีเรื่องของ เหตุและผลด้วยนะ ที่เขายัง มีเหตุมีผลในการที่จะที่จะแบบดึงรั้งคุณเอาไว้น่ะเขามีนะคะ สถานการณ์นี้ตัวคุณเองก็มีเหตุและผลที่จะดึงรั้งคนคนนี้เอาไว้เหมือนกัน นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ The Death บางท่านคือชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน The Tower เห็นไหม เนี่ยชัดเจน The Death The Tower แต่ว่า Two of Cups ฮะเห็นยังเนี่ย The Death อยากจบกับคุณมากพอเกิดปัญหาตรงนั้นตรงนั้นค่ะ มันเบื่ออยากจบเลย นะคะ มันเป็นปัญหาที่พวกคุณทะเลาะกันแบบกระทันหันแบบเปี้ยงฟ้าผ่าใหญ่เลยถูกไหม The Tower แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนีใจตัวเองไม่พ้นยังไงในใจก็ยังมีคุณอยู่สองถ้วย เดี๋ยวเขาคุณกลับคืนมาค่ะ ถ้าพวกคุณทะเลาะกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะไปเอาคุณกลับคืนมา อืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร Three of Wands ตัวคุณเองก็รอถูกปะ ตัวคุณเองก็รอให้เขากลับมาเคลียร์นะคะ The Hangman อ่ะดูอีกสิ Four of Cups Six of Swords โอเค ชัดเจนแหละนะคะ การทะเลาะกันครั้งนี้มันก็บอบช้ำเอามากๆเลยค่ะ บางคนคุณหนีกลับบ้านพ่อบ้านแม่ด้วยป่ะนะคะ ไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ ไปอยู่บ้านเพื่อน ไปอยู่บ้านคนที่เรารู้จักด้วยนะคะ อืม หายเงียบกันไป คุณเขาคุณรอเขาใช่ไหมคะ แต่ไพ่บอกว่าเขาจะเอาคุณกลับคืนแหละ นะคะ เดี๋ยวเขามาหาคุณ นะคะ เอาคุณกลับคืนไปหาเขานะคะ แต่ความสัมพันธ์ของการกลับไปเป็นไง Hangman ไง เนี่ย ไม่พูดเรื่องอดีต ไม่พูดเรื่องอนาคตด้วย <laughs> ไม่พูดอดีต ไม่พูดปัจจุบัน ไม่พูดอนาคตด้วย ว่าจะเอายังไงต่อ แต่รู้แค่ว่าดึงกันกลับมา ดึงกันกลับมาค่ะ King of Wands คุณทั้งคู่เหมือนกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับแบบ กลับมาคุยกันแต่เป็นภาวะที่เงียบ คุยทักกันตามปกติ แต่ไม่บอกความรู้สึกในใจต่อกัน คุณก็ไม่บอกเขา เขาก็ไม่บอกคุณ นะคะ กลับมา Six of Swords นะคะ เป็นการกลับคืนนะไพ่หกดาบเนี่ย เป็นการกลับคืน เป็นการกลับคืนนะคะ แต่ว่าการกลับคืนนี้มาพร้อมกับดาบไง Six of Swords ไพ่ทุกอย่างมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ ไพ่ทุกอย่างอะค่ะ ไพ่เจ็ดสิบแปดใบทั้งหมดของ ทาโร่เนี่ย มันมีความหมายหลายอย่างกับการกลับคืนไม่กลับคืนบอกได้นะคะ อืม อย่างเด่นๆเลยอย่างเงี้ยอะไพ่ Six of Swords เป็นการกลับคืนนะ กลับคืนนะ ถ้าคนห่างหายกันไป แต่ว่ากลับคืนพร้อมดาบ ดาบคืออะไร กลับคืนพร้อมการป้องกันตัวเอง รอ safe ไว้เลย ถือดาบไว้ข้างหลังเลย ถือดาบเอาไว้เลย คุณจะมาไม้ไหน ฉันพร้อมรบ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ สถานการณ์เป็นอย่างนั้น Two of Swords อีก มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจทั้งคู่ เขาก็ไม่แน่ใจ คุณก็ไม่แน่ใจเนี่ย ถือดาบไว้นะคะ ถ้าเป็น Rider Waite ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ รูปถือดาบเอาไว้ ไม่ยอมปล่อย หรือพูดง่ายๆ สองดาบคือการไม่ยอมปล่อยปัญหา ออกไป ในการเคลียร์กัน เขาต่างเจ็บไง ต่างคนต่างเจ็บและเก็บเอาไว้ นะคะ อืม อ่ะ การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้ะ การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Five of Cups ค่ะ Nine of Swords พักผ่อนเปล่า พักผ่อนหน่อยเปล่า เครียดเรื่องความรักพักผ่อนหน่อย เพราะว่าอะไร กำลังจะมีงานใหม่ที่คุณจะได้รับมอบหมายมาอีก เป็นงานที่ปัจจุบันทันด่วนค่ะ แต่งานนี้จะเป็นงานที่ส่งผลทำให้ตัวคุณได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ ได้แรงสนับสนุนมากขึ้น กับการที่จะถูกโปรโมทตำแหน่ง หรือได้ชื่อเสียง หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็จะได้มีคอนเทนต์ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะ อ่า ตอนนี้มาโฟกัสเรื่องงานดีกว่านะคะ ใครที่ยังไม่ได้งานจะได้งานด้วยนะ อ่า ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ การเงินค่ะ การเงิน Six of Cups ใครที่ ให้ใครยืมเงินไป จะได้คืน เดี๋ยวเขากลับมา Seven of Swords งานอะไรที่คุณมองว่าคุณไม่ถนัดอะ เงินอะไรที่คุณจะไปลงทุนแล้วมันไม่ถนัดมันเสี่ยงอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีงานอะไรบางอย่างเปล่า Seven of Swords เนี่ย เจ็ดดาบอะ เป็นงานที่แบบ ไม่ถนัดเสี่ยงอะ หุ้นดีกว่าหุ้น หุ้นแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านพูดเรื่องหุ้นดีกว่า คุณมีโอกาสได้มาแบบฟลุกๆ เงินแบบฟลุกเกี่ยวกับเรื่องหุ้น นะคะ หวยไหม ไม่ ไม่เชิงหวยอ่ะนะคะ เป็นหุ้นหรืองานอะไรที่แบบใครชวนไปลงทุนอะไรบางอย่าง แล้วมันมีโอกาสได้นะคะ ได้เงินก้อนมาแบบฟลุกๆกลับมา แต่ว่ามันเป็น Page of Cups มันเป็นแค่เงินที่ก้อนเล็กๆ มันเป็นเด็กถือถ้วยนะฉันเอารางวัลมาให้แค่นั้นเองนะคะ จะจะทำทุนจะทำอะไรก็ไม่ใช่โอ้โหเทขาย อันนี้ไม่เทขายดิ อันนี้โอ้โห ลงไปเลยตัวนี้ ใจเย็นค่อยๆ หรือคุณอาจจะได้เงินปันผลกลับมาก็ได้นะ จากที่คุณลงทุนอะไรไป Six of Cups ก็ได้ ใครยืมเงินจะเอามาคืนนะคะ อืม อ่ะ เงินมรดกก็ได้ไหมอ่ะ ก็ได้เงินมรดก แต่ไม่ถึงมรดกหรอก ไม่ได้แบบมีใครตายหรือว่ามีการอะไร แต่แค่แบบอาจจะมีการแบบเงินปันผลของบริษัทที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เงินปันผลอะไรต่างๆเก่าๆก็จะได้ เงินที่ลืมไปแล้วจะได้คืนมานะคะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดูคนโสดนะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ Unconditional Love แล้วก็ The Lover มีใครเข้ามาบางท่านคุยชาวราศีเมถุนลัคนามิถุน จะมีใครเข้ามาเป็นความรักเป็น Puppy Love แต่คุณอย่าเพิ่งไว้ใจเฮราเฮราคือเทพเจ้าของใน The Lover ถ้าเป็น Rider Waite ก็คือจะอยู่ข้างบนนี้ค่ะ นะคะ แต่นี่เป็นไพ่อันนึงสวยดีเหมือนกันนะ คือ เขาจะเป็นผู้พิพากษาว่าให้คนนี้รักหรือชอบกัน เอาคนนี้มารักมาชอบกัน แต่เขาไม่ดูต้นทุนเลยว่า คนนี้มีคู่มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่า อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันนะ กับความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่เนี่ย ระวังเราจะเป็นตัวเลือกเป็นช้อยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ อ่ะมาดูกันค่ะ สถานะไม่ชัดเจนนะจ๊ะ Guardian ค่ะ และ Seven of Pentacles คุณยังสามารถรอคุณคุณรอดูความสัมพันธ์นี้เจริญเติบโตอยู่ใช่ไหมคุณยังรอดูอยู่ไพ่บอกว่ามันยังมีความปลอดภัยอยู่บ้างนะ กับความสัมพันธ์นี้มันยังมีอยู่บ้าง แต่คุณก็ต้องมีพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งไว้ด้วยบ้าง ไม่บ้างดิ ตั้งไว้เลย รักตัวเองไว้ด้วยนะคะ อืม แต่ไพ่ Guardian น่ะ มันยัง มันยังปลอดภัยที่จะรักสำหรับกรณีบางคนบางท่านแล้วกันนะ อืม นะคะ อือฮึ อืม เพราะว่าในในบางคนบางท่านเมษคุณเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่า นะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ มันเป็นภาวะที่ว่าเขาก็ลึกๆเขาก็รู้สึกดีกับคุณ คุณก็รู้สึกดีกับเขาจริงๆแหละ นะ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ Spread Secret Spread นะคะ The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน Ace of Wands ค่ะ มีความรู้สึกเหมือนกับประมาณว่าเราโดนหลอก เราโดนหลอกลวง คิดอะไรไปทางแง่ลบเปล่า คนมีคู่ใจเย็นๆนะคะ พระ Secret Space เป็นการที่คุณจะต้อง create พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเอง หรือว่าง่ายๆว่า คุณจะต้องมองอะไรให้มันเป็นแบบ เป็นเป็นจริงอะของความสัมพันธ์เนี้ยว่ามันเป็นยังไง กับความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงได้แค่ไหนอะไรยังไง Ace of Wands แปดไม้เท้า คุยกันนะ ต้องคุยกันค่ะ เนี่ย ต้องคุยกัน เขาไม่คุยเราก็คุยนะคะ คุยใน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 ภาษาดอกไม้หน่อยนะ เออ นะคะ ในภาษาดอกไม้นะคะ ต้องคุยกันแบบ คุยกันแบบด้วยเหตุและผลด้วยนะ อ่า นะคะ ก็ประมาณนี้ นี่เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ นะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้าน description box ด้านล่างนะคะ มีลิงก์ให้กดเป็น ไลน์ แอดนะ ไม่ใช่ลิงก์ Facebook ไม่ใช่ลิงก์ Instagram ส่วนตัวแป้งนะคะ แต่ว่าฝากไปกดเลยทั้งสามลิงก์ก็ได้นะคะ แต่ว่าลิงก์ ไลน์ แอดเป็นลิงก์ที่ดูดวงนะ แล้วก็ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะคะ ช่วงนี้ ไลน์ แอดมีปัญหาและวันก่อนนู้นล่ม โอ้ แทบช็อกเลย แป้งจะต้องรีบเข้าแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ นี่ให้ทีมงานจัดการเยอะเลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน โชคดี สวัสดีค่ะ